สวัสดีค่ะ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังรับชมรายการของสถานีวิทยุโทรทัศน์ โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติค่ะ ท่านผู้ชมสามารถร่วมอนุโมทนาและอุปถัมภ์รายการของสถานีได้ตามกำลังศรัทธานะคะ โดยโอนเงินผ่านบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารกรุงเทพ สาขาบางรัก ชื่อบัญชีวัดยานนาวา เลขที่บัญชี 242-0-33085-0 หรือโทรสอบถามได้ที่ 02-675-7134 ค่ะ
สถานีวิทยุโทรทัศน์โลกพระพุทธศาสนาเฉลิมพระเกียรติ WBTV ขอแจ้งให้ท่านผู้ชมที่รับชม รายการข่าว สาระ ธรรมะ ผ่านจานดาวเทียมไทยคมระบบ C band โดยท่านผู้ชมปรับจูนขึ้นความถี่ช่อง 3480 เมกะเฮิรตซ์แนวการรับ H Symbol Rate 30000 สำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่อง PSI ดูได้ที่หมายเลขช่อง 239 ท่านผู้ชมที่รับชมผ่านกล่องดาวเทียมในเครือ Big 4 ระบบ C band ได้แก่ InfoSat ThaiSat IdeaSat Leotech รับชมได้ที่ช่องหมายเลข 189 สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร 02 675 7134 086 355 1713
แผ่นดินสยามเลิศล้ำความศิวิไล เริ่มจากยุคสุโขทัยเกลียงไกลระบือลือนาม ศิลาจารึกบันทึกทุกทวนเนื้อความ ศัตรูพากันเกรงขามพ่อขุนรามคำแหงราชัน อโยธยาคุณค่าพื้นแผ่นดินทองจารึกเรื่องราวขลองแส่สองค่าความสำคัญ ผู้เอกราชต่อสู้เด็ดขาดกล้าหาญพระนามอุโคโจทจัน อง พระนเรศวรกษัตรา องค์พระนารายณ์ยิ่งใหญ่ในบูรณาการ พระปรีชาญาณแผ่ไพศาลเกินนับคณา พระเจ้าตากสิน ทรงกู้แผ่นดินอีกคราจากยุคอยุธยา มาสู่ยุคธนบุรี พระพุทธยอดฟ้า ปฐมบรมภูมินทร์ สร้างกรุงรัตนโกสินทร์แผ่นดินราชวงศ์จักรี พระปิยมหาราชเลิศกษัตริย์ขอสดุดี ปลดทาสโดยสันติวิธีคืนศักดิ์ศรีสู่ความเป็นไทย องค์ภูมิพล เลิศล้นมิ่งขวัญธานี ประชาร่มเย็นสุขสี แผ่บารมีคุ้มภัย ของไทยทั่วลา บูชาไว้เนื้อดวงใจ ล้นเกล้าของเราชาวไทยขอเทิดไทย เป็นภูมิแผ่นดิน
อุปถัมภ์ช่วงข่าวโดย บริษัท ทีพีไอ โพลีน จำกัด มหาชน สนใจติดต่อโฆษณากับทาง WBTV ได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 026757134
กระเบื้องปูพื้นคอนกรีตตรา TPI ผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย แข็งแรง ทนทาน ทนต่อแรงกดดัน แรงกระแทก สามารถรองรับน้ำหนักต่างๆ ได้เป็นอย่างดี ติดตั้งง่าย สะดวก รวดเร็ว เพียงวางกระเบื้องปูพื้นคอนกรีตตรา TPI ลงบนพื้นเรียบเท่านั้น เหมาะสำหรับตกแต่งลานจอดรถ ลานอเนกประสงค์ หรือแม้แต่สวนหลังบ้านของคุณเอง ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ TPI ทั่วประเทศ ร้านโมเดิร์นเทรด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center 02 678 6543 หรือ www.tpipoline.co.th
กระเบื้องคอนกรีต TPI ผิวเอ็กเซเซีย ผิวเรียบมันวาว ทำความสะอาดตัวเองได้ สีสันสดใส ไม่เป็นเชื้อรา สะท้อนความร้อนและรังสี UV ได้เป็นอย่างดี บ่งบอกความมีระดับของเจ้าของบ้าน คงทนแข็งแกร่งพิสูจน์มาแล้วจากผู้ใช้จริง มุงมาแล้วกว่า 3 ปี ไม่มีคราบน้ำ เชื้อรา สีสันยังสดใส ทนทุกสภาพอากาศ กระเบื้องคอนกรีต TPI ผิวเอ็กเซลเซีย กระเบื้องหลังคาที่สะท้อนความมีระดับของคุณ ติดต่อสั่งซื้อได้ที่ ตัวแทนจำหน่ายปูนซีเมนต์ TPI ทั่วประเทศ โรงงานกระเบื้อง TPI สระบุรี ร้านโมเดิร์นเทรด สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 678 6543 หรือทาง www.tpipoline.co.th
รู้สึกถึงธรรมชาติทุกครั้งที่แปรงฟัน ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ มั่นใจ สะอาด โล่ง ไม่เหมือนใคร ดอกบัวคู่ ยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติ
ถ้าให้เลือกระหว่างตาบอด กับต้องตัดขา คุณจะเลือกอะไร
ใช่
<laughs> คุณอาจจะเลือกได้ แต่เธอเลือกไม่ได้ เพราะความจน
วันที่เท่าไหร่
เลือกให้เธอสูญเสียทั้งสองอย่าง
13 เอ้ย วันนี้วันที่พุธวันที่
ด้วยโรคเบาหวาน
7 13 14ไม่อยู่
14เฟนว่างไหมครับ อาทิตย์หน้า มันจะเป็นวันสงกรานต์
ใช่
ถึงเธอจะจน แต่ไม่ขอจนมุมกับการให้โอกาสตัวเอง
ใช่
จริงๆแ
อยากรู้ว่าคุณวันนา
ม่ทำไม่
ดูแลตัวเองอย่างไร โทรหาเธอดูสิครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอัมศิราเทศศรีเมือง ผู้ดำเนินรายการพิทักษ์ชาติเมืองไทยนะคะ วันนี้วันอังคารที่ 14 เมษายน 2558 ถือเป็นวันมหาสงกรานต์วันสำคัญอีกวันหนึ่งนะคะ และถือว่าเป็นวันครอบครัวแห่งชาติด้วย ค่ะก็ในสังคมไทยทุกวันนี้ไม่ค่อยจะมีความอบอุ่นเท่าไหร่ จึงอยากจะขอฝากให้สังคมไทย ให้ช่วยกันดูแลลูกหลาน ให้ครอบครัวมีความสุข โดยเฉพาะเด็กวัยรุ่น เป็นวัยที่สำคัญหัวเรียวหัวต่อนะคะ ก็อยากจะให้ครอบครัวไทยของเราเนี่ยมีความสุขค่ะ 23 เมษายน ทางเราได้ไปมีโอกาสไปทำบุญที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม ดงชมพูเทพนิมิตร ตั้งอยู่บ้านหมอตาตำบลดอกไม้ อำเภอสุวรรณภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด กับคุณพิมชุพันธ์ นิวาสวงศ์รองประธานองค์การไทยสำนึกไทย ไปในวัด จะเห็นวัดดูสวยงาม ได้พบกับเหล่าอุบาสกอุบาสิกา มาร่วมปฏิบัติธรรมกับหลวงพ่อที่อยู่ในวัดนี้รูปหนึ่งนะคะ ทราบภายหลังว่าชื่อหลวงพ่อสุวรรณอนาลโย ได้พบกับแม่ชีเบนและแม่ชีน้อย ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ ยึดมั่นในพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์ที่ 5 ในภัทรกัปนี้ ทางวัดนี้จะไม่ยึดติดในวัตถุสิ่งของใดๆ ก็ได้เก็บภาพสวยๆงามๆแห่งนี้ และเปลี่ยนไปด้วยบุญกุศลแห่งนี้มาฝากท่านผู้ชมค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
ให้สาธุชนหรือว่ามวลมนุษย์ทั้งหลายที่ได้เข้ามาประพฤติปฏิบัติประกอบกรรมทำดี ก็ให้เจริญศีลเจริญธรรมเจริญพรให้อยู่เย็นเป็นสุข ให้มีแต่ความสุขความเจริญในประเพณีปีใหม่ในสงกรานต์ของพวกเราทั้งหลายในปีนี้
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि।
ในส่วนของแม่ชีกินรีน้อยเองก็ได้ศึกษาในเรื่องแนวการปฏิบัติที่จะนำความสุขความสิวิไลให้ย่างก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ หรือว่ายุคขององค์พระศรีอริยเมตไตร นั่นก็เป็นเพราะว่าศาสนาแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ดำเนินเดินมาจนจวบระยะเวลาที่เรียกว่าเป็นช่วง พุทธันดรค่อนพุทธกาลและสิ่งที่จะเป็นหลักชัยแล้วก็เป้าหมายของมวลมนุษย์ทุกๆคนที่จะทำให้โลกของเราได้รับความสิวิไลได้มีอารยธรรมใหม่ๆที่งดงามในศาสนายุคขององค์พระศรีอริยเมตไตรโยนั้นแม่ชีกินรีน้อยก็จะกล่าวในเรื่องของผู้รู้หรือว่านักปราชญ์ ปัญญาชน หรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านได้กล่าวในเรื่องราวศาสนายุคขององค์พระศรีอานไว้ เล็กน้อยนั่นก็คือว่าในช่วงกึ่งพุทธกาลนี้ท่านก็ได้กล่าวว่า ยุคแห่ง 2,000 ปลาย ท่านก็กล่าวเป็นภาษาปรัชญาอีสานแม่ชีกินรีน้อยก็จะน้อมนำในหลักปรัชญาที่สอดคล้องระหว่างฟ้าดินแล้วก็ศีลธรรมที่มีประจำใจต่อมวลมนุษย์ทั้งหลายได้สืบทอดที่เรียกว่าสืบห้อยตาวาห้อยปู นั่นก็กล่าวถึงในเรื่องศาสนายุคขององค์พระศรีอาน แม่ชีกินรีน้อยก็จะกล่าวเป็นภาษาอีสานที่ว่า ศาสนาพระศรีอานไผสิเห็นน้อน้องอายตายเกิดใหม่จักตลบ มนุษย์เฮาวันท่านบอยากพบเห็นโดยดาม น้ำใสงามหอดข้าวพุ่นธรรมชาติเจือจุนน้ำหนองสะบ่ได้ปัน การอึดน้ำบ่ปรากฏในยุคนั้นเพราะมีน้ำแบ่งไหล น้ำสายเดียวหากสิได้ไหลแบ่งตามประสงค์ ขึ้นกับลงเสมอเดียวตาฟังเต็มบ่มีแรง ฝูงนกกาขน้าแห้งก้มลงกินได้ทุกที น้ำใสจืดกินแสบดีบริสุทธิ์สะอาดพร้อมได้ดอมแก้วนอภาษี นั่น ก็หมายถึงว่ามวลมนุษย์ทุกคนท่วนทั่วทุกตัวตน ในช่วงกึ่งพุทธกาลซึ่งเป็น 2,000 ปลายที่จะได้พบกับเอกองค์อริยะสัมมาสัมพุทธเจ้าที่จะได้เห็นได้ประสบได้ประจักษ์แห่งพระธรรมคำสอนซึ่งการที่เราจะได้เห็นพระพุทธเจ้านั้น การที่เราจะได้เห็นองค์พระศรีอริยเมตไตรนั่นก็คือบุคคลนั้นจะต้องเป็นผู้รู้แจ้งในธรรมเป็นผู้พบเห็นในตัวธรรมในคำสอนที่บุคคล หรือสัตบุรุษได้บรรลุได้รู้แจ้งแห่งตัวตนดังนั้นการที่เราจะตามหา องค์พระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือ องค์พระศรีอริยเมตไตรเราจะต้องเดินไปในทางสายกลางที่เรียกว่าธรรมที่เป็นกลางธรรมที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดธรรมที่เรียกว่าให้ความเสมอภาคต่อมวลมนุษย์ทุกชนชั้นทุกวรรณะทุกเชื้อชาติศาสนาและให้ดำเนินเดินไปในทางที่เป็นธรรม พระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยท่านจึงได้ชี้แนะและพร่ำสอนแม่ชีกิรีเสมอว่าในยุคแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือในยุคขององค์พระศรีอริยเมตไตร หรือองค์พระศรีอานนั้นมวลมนุษย์ทุกคนจะมีสิทธิเสรีภาพที่เท่าเทียมกัน ทุกคนจะหมดทุกข์จะหมดโศกจะหมดโรคจะหมดภัยจะหายจากสัพพเคราะห์ทั้งหลายทั้งสิ้นทั้งปวง และในสิ่งที่มวลมนุษย์ มีความเดือดร้อน มีความวุ่นวายมีความสับสนมืดมนหาทางออก หาสิ่งที่จะมาเยียวยาชีวิตจิตใจของมวลมนุษย์ไม่ได้นั่นก็เป็นเพราะว่า เป็นกรรมของโลกที่จะต้องน้อมนำแล้วก็พิจารณาไปตามคำชี้แนะ ที่พระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยท่านจะได้กล่าวท่านจะได้ชี้แนะแห่งหนทางอันสว่างไสวจะได้ก้าวเข้าสู่ยุคศิวิไลอันแท้จริง นี่จึงเรียกได้ว่าในเรื่องของศาสนา ที่จะจุติมาหรือกำเนิดเกิดขึ้นในโลกมนุษย์แต่ละครั้งจุติมาก็เพื่อที่จะช่วยมนุษย์ สร้างมนุษย์หล่อมนุษย์หลอมมนุษย์ปั้นมนุษย์นี่คือจิตประสงค์แล้วก็ เป็นเป้าหมาย ที่หลวงพ่อพระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยท่านจะชี้แจงในการสร้างโลกใบใหม่ให้มวลมนุษย์ได้ยนต์แห่งความเป็นศีลธรรมจริยธรรมที่จะทำให้เราเป็นผู้ที่มีความสุขกายสุขใจแล้วเหตุที่มวลมนุษย์ได้รับภัยอันมหันต์อยู่ในขณะนี้นั่นก็ในเรื่องของไฟบรรลัยกัน ไฟบรรลัยกันนั้นไม่ใช่เรื่องอื่นใดแต่เป็นเรื่องของภาระหนี้สินที่มวลมนุษย์เกิดการจองกรรมจองเวรในยุคขององค์พระศรีอานท่านจึงจุติมาก็เพื่อที่จะปลดเปลื้องไถ่ถอนมวลมนุษย์ให้หลุดพ้นจากกงกรรมกงเกวียนนี้ให้หลุดพ้นจากหนี้กรรมระหว่างตัวตนให้มวลมนุษย์ได้สำเร็จได้พบกับมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติในยุคขององค์พระศรีอริยเมตไตรโยโพธิญาณในการที่เราจะได้พบเห็นหลักธรรมคำสอนคำชี้แนะปัญญาธรรมจากพระคุณเจ้าหลวงพ่อสุวรรณอนาลโยแห่งศูนย์ปฏิบัติธรรมดงชมพูเทพนิมิตรซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านหมอตาตำบลดอกไม้อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด แม่ชีกิรินีน้อยก็อวยพรให้คุณพระศรีรัตนตรัย จงโปรดอภิบาลประทานพรให้มวลมนุษย์ทั้งหลายผู้ที่อยู่ในโลกในวัฏสงสารแห่งนี้ จงเป็นผู้มีความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย อายุวรรณะสุขะพละ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดหากไม่เกินวิสัยแล้วไซจงพลันสำเร็จด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุ
สาธุพร้อมๆกันครับสาธุ
ก็ได้ดำเนินรายการมาจนถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ ขอขอบคุณองค์การไทยสำนึกไทยแห่งชาติภาคประชาชน องค์การพิทักษ์ชาติธำรงไทย และ คุณศักดาสัจจมิตร ประธานชมรมสันติสุขไทยอินเดียผู้สนับสนุนรายการ พบกันใหม่วันอังคารหน้า สวัสดีค่ะ